ปอเนาะเป็นสถาบันการศึกษาที่เก่าแก่ที่สุดสถาบันหนึ่งของสังคมมุสลิมในประเทศไทย และในภูมิภาคอาเซียน มีบทบาททั้งทางศาสนา การศึกษาและสังคม วิวัฒนาการมาจากสถานศึกษาที่เป็นบ้านของครู ซึ่งเป็นสถานศึกษาแห่งแรกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์อิสลาม สมัยของท่านศาสดา การศึกษาที่ปอเนาะไม่มีหลักสูตรเฉพาะ ไม่มีการสอบวัดผล ประเมินผลแบบโรงเรียน ไม่มีระบบชั้นเรียน ไม่มีข้อมูลในลักษณะที่เป็นลายลักษณ์อักษร ปอเนาะจึงถูกมองว่าล้าหลัง ไร้ระบบ และกระทบต่อความมั่นคง รัฐบาลบางยุคในอดีต มีนโยบายให้ปอเนาะจดทะเบียนเปลี่ยนเป็นโรงเรียนราษฎร์สอนศาสนาอิสลาม ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และล่าสุดในปีพุทธศักราช 2547 ให้ปอเนาะจดทะเบียนเป็นสถาบันศึกษาปอเนาะศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ประชุมชี้แจงการดำเนินงานโครงการ ให้กับสถาบันศึกษาปอเนาะที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเอกชนจังหวัดยะลา เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจในรายละเอียดของโครงการ ในวันที่ 2 ธันวาคม 2558 ณ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา และได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ฝึกอบรมอาชีพเสริมจำนวน 60 ชั่วโมง ให้กับเยาวชนสถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน 20 รุ่น หรือ 400 คน โดยแบ่งการฝึกอบรมออกเป็น 2 รอบ รอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 20-31 ธันวาคม 2558 จำนวน 11 รุ่น และรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 11-20 มกราคม 2559 จำนวน 9 รุ่น พื้นที่ดำเนินการดังนี้ อำเภอเมืองยะลา จำนวน 5 รุ่น อำเภอรามัน จำนวน 6 รุ่น อำเภอยะหา จำนวน 2 รุ่น อำเภอกรงปีนัง จำนวน 2 รุ่น อำเภอบันนังสตา จำนวน 2 รุ่น อำเภอกาบัง จำนวน 1 รุ่น อำเภอทานโต จำนวน 1 รุ่น อำเภอเบตง จำนวน 1 รุ่น ส่วนสาขาอาชีพที่จัดฝึกอบรม แบ่งเป็นสาขาช่างเชื่อมไฟฟ้าจำนวน 3 รุ่น สาขาช่างการทำเครื่องเรือนจำนวน 3 รุ่น สาขาช่างก่ออิฐฉาบปูนจำนวน 6 รุ่น สาขาซ่อมรถจักรยานยนต์จำนวน 4 รุ่น และสาขาช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารจำนวน 2 รุ่น และสาขาการทำขนมเบเกอรี่จำนวน 2 รุ่น ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา ได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรและอุปกรณ์หลังการฝึกอบรม ให้กับสถาบันศึกษาปอเนาะในวันที่ 5 เมษายน 2559 ณ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรดังกล่าว และคาดหวังว่าเมื่อเยาวชนในสถาบันศึกษาปอเนาะมีอาชีพ มีรายได้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของภาครัฐ จะทำให้เกิดสันติสุขในจังหวัดยะลาได้อย่างรวดเร็วขึ้นต่อไป